สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ค่ะการโคจรโยกย้ายของดวงดาวทั้งสามดวงนี้นะคะได้มาเจอกันได้มาร่วมกันที่ราศีสิงห์อีกไม่นานช่วงกลางเดือนดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรย้ายออกจากราศีสิงห์ไปเรามาดูกันเลยค่ะว่าอิทธิพลของดวงดาวทั้งสามดวงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีบ้างและจะต้องบอกอย่างนี้ว่าทั้งสามดวงดาวนี้มีความเชื่อมโยงกันมีความเกี่ยวข้องกันในมุมที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรร่วมเรือนเดียวกันในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะต้องอธิบายอย่างนี้ว่าดาวทั้งสามดวงนี้ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณนะคะนั่นก็คือโคจรมาอยู่ที่ราศีสิงห์นั่นเองค่ะและต้องขออธิบายอย่างนี้ค่ะว่าดาวทั้งสามดวงนี้เขามีความเชื่อมโยงกันค่ะการเชื่อมโยงของเขาจะส่งผลไปในเชิงบวกนะคะส่งผลไปในทิศทางที่ดีนั่นก็คือดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะสองดาวนี้เมื่อโคจรมาร่วมกันจะทำให้การไหลเวียนของเงินคล่องตัวมากขึ้นนะคะมีเงินเข้ามีเงินออกคุณจะจัดการการเงินได้ดีมากขึ้นแล้วก็จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการจาดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นะคะสองดาวนี้เมื่อโคจรมาเจอกันก็จะเป็นมุมที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหามุมที่เกี่ยวข้องกับความรู้วิชาการชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆเฉพาะหน้าได้อย่างดีมีไหวพริบที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์สองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่สมพลนะคะการที่โคจรมาร่วมกันแบบนี้จะส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตามีคนสรรเสริญนะคะแล้วก็จะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้นจะส่งผลดีในด้านการงานนะคะเพราะฉะนั้นในระยะที่ดาวทั้งสามดวงโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้ ย่อมมีอิทธิพลดีๆเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่จะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ ในด้านการงานคุณจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการงานเข้ามา การค้าการขายจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เหมาะมากสำหรับใครที่ทำธุรกิจ ทำการค้า ทำการขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่ช่วงนี้คุณต้องเร่งทำโปรโมชั่น คุณต้องมีการ active หน่อย ลดแลกแจกแถมต่างๆนานาก็จะเพิ่มยอดขายให้กับตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะ และชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องทราบแบบนี้ค่ะว่า ในระหว่างที่ดาวสามดวงโคจรร่วมกันตรงนี้ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์จะอยู่ร่วมกันถึงแค่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หลังจากนั้นดาวพระอาทิตย์จะโคจรโยกย้ายแล้ว ส่วนดาวพระศุกร์จะมาอยู่ร่วมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หลังจากนั้นดาวพระศุกร์ก็จะโคจรโยกย้ายแล้ว คุณต้องรีบเร่งพัฒนาตัวเองในระยะที่ดาวทั้งสามดวงยังร่วมกันให้ได้มากที่สุดนะ ยิ่งดาวประจำเนื้อประจำตัวมาร่วมกันกับดาวการเงิน มาร่วมกันกับดาวการงานแบบนี้นะคะ คุณต้องเร่งสร้างเร่งพัฒนา ใครอยากขยับขยายธุรกิจ อยากขยับขยายการงานให้ริเริ่มทำในระยะนี้ ใครอยากจะต่อยอด ใครอยากจะหาองค์ความรู้ใหม่ๆ ก็ให้เร่งรีบทำในระยะนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ วิชาการบางอย่างเข้ามา หรือว่าได้อยู่ใกล้กับกูรู ได้อยู่ใกล้กับคนที่เขามีประสบการณ์ มีความรู้นะคะ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะ ชาวสิงห์ในระยะนี้คุณจะเรียนรู้ไว หัวสมองดี ความจำเป็นเลิศนะ ระยะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจให้มากสำหรับชาวสิงห์ค่ะ ในด้านการงานสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสี อาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่ามุมของดวงดาวที่ เอ่อ ได้รับอิทธิพลจากดาวดวงอื่นๆด้วย คือไม่ใช่แค่สามดาวนี้นะคะ ก่อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะมีเรื่องความลำบากใจ เรื่องของความอึดอัดใจเข้ามานะ อาจจะมีคนเพ่งเล็ง อาจจะมีคนคอยจับผิดหรืออาจจะมีคนมาพูดไม่ดีใส่คุณมาประชดประชันคุณ หรือเขาอาจจะเหน็บแนมคุณ หรือจะเป็นในลักษณะที่เขาคอยใส่ร้ายป้ายสีนะ หรือว่าจับจ้องพูดในสิ่งที่มันไม่ดีของคุณออกไปให้คนอื่นฟัง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความลับ อะไรที่มันเป็นข้อมูลที่คุณไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครทราบเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีนะ อย่างเช่นไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูล โปรเจกต์อะไรที่คุณซุ่มเงียบซุ่มทำ หรือเรื่องส่วนตัวของคุณที่ไม่อยากจะให้ใครทราบ หรือไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยก็ต้องดูแลส่วนนี้ให้ดีมากขึ้น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอาจจะมีไวรัสเข้าไป หรือเอาไปซ่อมตามร้านแล้วข้อมูลมันรั่วไหล เนี่ยต้องดูให้ดีสำหรับชาวสิงห์ในระยะนี้นะคะ แต่ถามว่าการงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าไหม มีเกณฑ์ก้าวหน้า แต่ก็ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าศัตรูหรืออุปสรรคมันก็ยังมีอยู่มากเช่นเดียวกันค่ะ ในด้านการเงินกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในระยะนี้โอกาสทางการเงินจะขยับดีมากขึ้น คุณจะมีเกณฑ์ได้รายได้จากช่องทางใหม่ๆ จากช่องทางพิเศษ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ขยัน อย่างที่สมัยบอกไป ยิ่งขยันยิ่งรวย เร่งสร้าง เร่งพัฒนา เร่งต่อยอดงานนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดกำไรกำไรมากขึ้นอย่างแน่นอนนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ร่วมหุ้นร่วมลงทุนอันนี้พยายามจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินให้ดีพยายามเคลียร์ผลประโยชน์ให้ดี อาจจะมีความขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ระยะนี้อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับลูกค้าแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล หรือบางคนก็เป็นการเดินทางใกล้ๆนี่แหละ เออนี่แหละ แต่ว่าเดินทางใกล้ๆนี่แหละ แต่ว่าบ่อยขึ้นนะคะ หรือบางคนจะเป็นจังหวะที่คุณได้พบเจอเพื่อนฝูง พบปะกับคนหมู่มาก ได้เจอญาติพี่น้องบ่อย ได้เจอเพื่อนฝูงบ่อยๆ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนไม่กลุ่มใดก็กลุ่มหนึ่ง คือชาวสิงห์ท่านใดที่อยากจะเก็บตัวอยู่คนเดียวเนี่ย อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร ถ้าจิตใจคุณคิดแบบนั้น มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะคะ ใครที่อยากอยู่คนเดียวมันจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มันจะเป็นจังหวะที่ต้องร่วมงานกับคนนั้น ต้องเจอคนนี้ ต้องเดินทางไปตรงนั้น ต้องติดต่อกับคนนี้ มันจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้ข้องเกี่ยวกับผู้คน ชาวสิงห์อาจจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ แต่ว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนจะทำให้คุณยิ่งแต่เบื่อยิ่งแต่เซ็ง คนเป็นอุปสรรคใน เอ่อ ในการจัดการต่างๆของคุณด้วยนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังและรอบคอบอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปทำธุรกรรมทางการเงิน กู้เงินขอสินเชื่อหรืออะไรก็ตามแต่อย่าให้คนอื่นเตรียมเอกสารให้ ให้คุณเป็นคนเตรียมเอกสารเองนะคะ คนอื่นในที่นี้ก็คือจะเป็นคนในครอบครัวหรือแฟนคุณไม่ต้อง คือให้คุณจัดการเองจะดีที่สุด ให้พยายามดำเนินด้วยตัวเอง เพราะดาวประจำเนื้อประจำตัว ร่วมกันกับดาวกัมมะการงาน ร่วมกันกับดาวพระพุธคือดาวการเงิน คุณต้องพยายามจัดการด้วยตัวเองแล้วมันมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่านั่นเองนะคะ ถามว่ารายจ่ายเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะ มีเกณฑ์จ่ายไปกับของเสียของพัง มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับการเดินทาง จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วย เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีความดึงดูดเพศตรงข้ามนะ คุณจะมี เขาเรียกว่า sex appeal นะ คือหมายถึงว่าคุณไปที่ไหนมันจะมีคนมอง อาจจะไม่ได้เข้ามาจีบคุณโดยตรง แต่เขาจะมองคุณน่ะนะ คือคุณน่าสนใจ คุณน่าดึงดูดประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นมุมที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆ ถือว่าดีนะคะ ยังมีความมั่นคงและมีความชัดเจนในความสัมพันธ์อยู่นั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวสิงห์นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ